สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนับเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายสงกรานต์เลยนะคะสำหรับกรณีการจากไปของน้องเอ๋ยค่ะ
ครับ
หนูน้อยวัยสามขวบวัยกำลังน่ารักเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียความเสียใจกับทางครอบครัวกันด้วย
ครับ
นะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกท่านค่ะนำไปเป็นอุทาหรณ์นะคะ ยิ่งครอบครัวไหนที่มีลูกน้อยวัยกำลังซนแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ว่าจะทำยังไงไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกนะคะ
หลายคนก็บอกครับว่าถ้าเกิดรอบคอบกันอีกนิดนึง แล้วก็ประมาทน้อยลงอีกหน่อยนะครับ เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าเรื่องที่น่าแปลกก็คือทั่วโลกเนี่ยครับคุณผู้ชมมีเด็กที่เสียชีวิตในลักษณะคล้ายๆกันนี้อยู่เยอะทีเดียว ของไทยเราอาจจะไม่ได้มีการรวบรวมตัวเลขกันเอาไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับในสหรัฐแล้วมีเด็กที่ติดอยู่ในรถแล้วก็เสียชีวิตปีละกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คนทีเดียว
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีการเตือนมาตลอดเลยนะคะ
ครับ
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันนะคะ ดูแลอุบัติเหตุในเด็ก ซึ่งคุณหมอที่เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย เพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและการป้องกันการบาดเจ็บในเด็กนะคะ พยายามที่จะย้ำเตือนถึงอันตราย จากการทิ้งเด็กไว้ในรถอยู่เสมอนะคะว่า ถึงแม้อากาศภายในรถเนี่ยจะสามารถนอนได้นานเป็นชั่วโมงก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะที่เด็กเสียชีวิตเป็นเพราะความร้อนภายในที่สูงขึ้น
ครับ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าใช้เวลาเพียง ห้า นาทีนะคะ อุณหภูมิในรถจะเพิ่มสูงขึ้น จนไม่สามารถอยู่ได้ค่ะ ยิ่งหากต้องอยู่ในรถผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ร่างกายก็จะแย่แล้วนะคะ แล้วก็ภายใน สามสิบ นาทีเนี่ย เด็กอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ทางนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเหตุสลดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองควรจะทำตามคำแนะนำครับ วันนี้มีคำแนะนำจากบทความปัญหาซ้ำซากที่เด็กเล็กนั้นตกเป็นเหยื่ออีกแล้ว เผยแพร่ผ่านทางผู้จัดการออนไลน์ครับ ข้อแรกเขาบอกว่าห้ามทิ้งเด็กไว้ในรถโดยลำพังเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะต้องไปทำธุระต่างๆเนี่ยนะครับ จะไปช้าไปเร็วแค่ไหนเนี่ยนะครับเด็กจะหลับอยู่ก็ขอให้ปลุกครับ อย่ากังวลว่าจะเป็นการปลุกลูกขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่แค่ความปลอดภัยเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการฝึกให้เด็กได้เรียนรู้ว่าทุกครั้งที่จอดรถเนี่ย ลูกจะต้องลงจากรถห้ามอยู่ในรถคนเดียว
ใช่ค่ะ ข้อควรรู้ต่อมานะคะ ก็คือต่อให้แง้มหน้าต่างรถก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยนะคะ เด็กเสียชีวิตเพราะความร้อนสูง ไม่ว่าจะจอดกลางแดดหรือในร่มก็ตาม เพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนในช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ต้องให้ลูกเนี่ยติดรถไปกับผู้อื่นนะคะ ต้องหมั่นตรวจสอบด้วยการโทรศัพท์ไปสอบถามเป็นระยะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ไหนยังไงแล้วนะคะ เพราะว่าการที่ต้องฝากลูกไว้กับผู้อื่นเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ดูแลลูกเราเป็นประจำ
ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้เกิดการหลงลืมกันได้นะคะ
แต่ว่าทางที่ดีถ้าเกิดเป็นไปได้ไม่ควรจะปล่อยลูกวัยเด็กเล็กเนี่ยนะครับฝากไว้กับบุคคลอื่น จะต้องมีพ่อแม่นะครับหรือว่าคนในครอบครัวตามประกบด้วยทุกครั้งในกรณีที่น้องจำเป็นจะต้องนั่งรถโรงเรียนเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็ต้องมั่นใจว่ามีความปลอดภัย แล้วก็รวมถึงเรื่องของสภาพรถและตัวคนขับด้วยนะครับว่าจะต้องมีความพร้อมในการจะดูแลเด็กของเราแก้วตาดวงใจของเราอย่างเต็มที่ด้วยครับ
ค่ะ ผู้เขียนบทความนี้ยังแนะนำด้วยนะคะว่าทางที่ดีควรตรวจสอบนะคะ นอกจากเรื่องของสภาพรถ ต้องดูด้วยว่าใครที่ไปกับลูกเราบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
คนขับรถก็ดีหรือว่าคุณครูก็ดีว่าเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กเล็กมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากรวมไปถึงเช็คเวลารับส่งเด็กด้วยนะคะว่ารับส่งช่วงไหนยังไงบ้างจะได้ติดตามกันได้ถูกนะคะ
ครับ แล้วก็ในกรณีของเด็กเล็กอายุไม่เกินสามขวบเนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจเลยว่าเด็กวัยนี้เนี่ยไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แหละครับที่อยู่รอบตัวเขาในการที่จะช่วยกันดูแลความปลอดภัยของน้องๆนะครับที่ไม่ควรประมาทเลยไม่ควรจะให้คลาดสายตาเลยแม้แต่วินาทีเดียว
ใช่
อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากเรื่องของอันตรายในรถแล้วเนี่ยนะครับยังมีอุบัติเหตุต่างๆรอบตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้นะ
ใช่ค่ะแต่ละปีก็มีเด็กๆนะคะเสียชีวิตบ้างพิการบ้างไม่น้อยเลยนะคะมีการรวบรวมสถิติเอาไว้ด้วยค่ะบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเด็กแรกเกิดถึงอายุสามปีเนี่ยนะคะเสียชีวิตกว่า
ครับ
เก้าร้อย คนจากอุบัติเหตุค่ะซึ่งก็จะมีสาเหตุมาจากการจมน้ำเนี่ยนะคะซึ่งพบว่าเด็กวัยนี้เนี่ยนะคะเสียชีวิตจากการจมน้ำจำนวนกว่า
ครับ
สี่ร้อย คนต่อปีสาเหตุลำดับต่อมาก็ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจราจรการขาดอากาศหายใจรูปแบบต่างๆนะคะและด้วยความซนกว่าเนี่ยทำให้เด็กชายค่ะมีความเสี่ยงนะคะต่อการบาดเจ็บสูงกว่าเด็กผู้หญิงเกือบสองเท่าตัวทีเดียว
มีบทความนะครับการระวังภัยให้แก่ลูกน้อยในแต่ละช่วงวัยจากเว็บไทย เบบี้ไกด์ ดอท เน็ต ครับเขาระบุถึงความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บในเด็กเล็กครับรวมถึงคำแนะนำและก็การป้องกันที่มีตั้งแต่การพลัดตกหกล้มการชนกระแทกครับไม่ว่าจะเป็นราวบันไดแล้วก็ระเบียงก็จะต้องมีช่องที่แคบพอนะครับที่เด็กนั้นจะลอดออกไปไม่ได้ หน้าต่างจะต้องอยู่สูงเพียงพอที่เด็กจะปีนป่ายข้ามไปไม่ได้ครับหรือเฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะต่างๆจะต้องไม่มีมุมคมนะครับหรือว่ามี อะไรยื่นออกมาหากมีก็ควรจะใส่เป็นอุปกรณ์การกระแทกหรือว่าฟองน้ำต่างๆเนี่ยนะครับเก็บไว้ทุกมุมทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะรวมทั้งโต๊ะทีวีตู้วางของต่างๆต้องวางพื้นราบนะคะแล้วก็มั่นคงไม่ล้มง่ายด้วยเพราะว่าเมื่อเด็กไปโหนหรือว่าปีนป่ายเนี่ยต้องแน่ใจว่ามันจะไม่ล้มลงมานะคะซึ่งหากไม่แน่ใจต้องยึดติดโต๊ะหรือว่าตู้นั้นด้วยสายยึดกำแพงนะคะใช้อุปกรณ์ป้องกันประตูหนีบมือแล้วก็หมั่นตรวจสอบประตูรั้งบ้านนะคะโดยเฉพาะประตูเลื่อนนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่านะคะต้องดูที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะหรือดูด้วยว่าประตูเนี่ยอาจจะหลุดออกมาจากรางหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ล้มทับลงมาได้ง่ายถ้าเกิดเด็กไปปีนป่ายเนี่ยนะคะ
ครับ ในส่วนของอุบัติเหตุจราจรครับการโดยสารรถยนต์อย่างปลอดภัยควรใช้ที่นั่งเฉพาะสำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ปีนะครับแล้วก็ติดตั้งบริเวณเบาะด้านหลังของรถเพราะว่าการนั่งเบาะหลังเนี่ยนะครับจะลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บลง ห้า เท่าสำหรับรถปิกอัพครับให้ติดด้านหน้าของคนขับนะครับด้านข้างคนขับแล้วก็ห้ามใช้ถุงลมที่ด้านข้างคนขับเพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุถุงลมที่กางออกมาเนี่ยนะครับจะทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บแล้วก็หายใจไม่ออกครับและก่อนจะถอยรถออกจากบ้านหรือว่าในเขตชุมชนก็ตามให้สำรวจด้านหลังรถนะครับหรือแม้กระทั่งว่าใต้ท้องรถว่ามีเด็กเล็กเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้เนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันสำหรับการถอยรถทับเด็กนะคะซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของอันตรายจากสารพิษแมลงกัดต่อยนะคะความร้อนลวกไหนจะเรื่องของไฟฟ้าอีกเนี่ยนะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ อืม
ป้องกันกันไว้ก่อนก่อนที่เหตุสลดจะเกิดขึ้นเนาะค่ะ
ก็อันตรายรอบตัวเลยก็ว่าได้นะครับ นอกเหนือจากเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องคอยระวังความปลอดภัยของเด็กๆของน้องๆแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องเล็กๆที่ไม่ควรจะมองข้ามเหมือนกัน